พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในอาทิตย์พระมหาทรมานนี้ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในพระวาจาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ปัสกา คือภาพรวมหนึ่งเดียวแห่งธรรมล้ำลึกปัสกา ซึ่งเป็นเรื่องราวการทนทุกข์ทรมาน การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า และต่อเนื่องถึงการเสด็จขึ้นสวรรค์ของพระเยซูเจ้า สู่ความรุ่งโรจน์ดังที่นักบุญเปาโลบอกชาวฟิลิปปีว่า พระองค์ทรงละทิ้งตัวตนเพื่อรับทรมานและความตาย แต่พระเจ้าจะทรงเทิดทูนพระองค์ขึ้น เพราะทุกสิ่งที่พระองค์ทรงยอมรับ คือการทำตามพระประสงค์ของพระบิดา มีจิตใจของพระเจ้าคือ รักรับใช้และพร้อมสละจนสิ้น ประกาศอิสยาห์ได้กล่าวล่วงหน้าถึงพระเยซูเจ้า พระคริสตเจ้าที่พร้อมน้อมรับใช้และมอบตนตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อชดเชยบาปของผู้ที่ปรารถนาจะกลับคืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง โดยมีพระเจ้าทรงดูแลและช่วยเหลือในทุกสิ่ง ดังนั้นตลอดสัปดาห์นี้เราจึงต้องติดตามพระวาจาในพิธีกรรมต่างๆ เพื่อจะได้เข้าใจถึงจุดสูงสุดแห่งพันธกิจของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายลึกซึ้งที่สุดในชีวิตที่ถูกเปิดเผยของพระองค์ และพบคำสอนแก่นแท้ตามพระวาจาและกิจการของพระองค์ เริ่มที่วันอาทิตย์นี้ เราได้มีการแห่ใบลานด้วยความยินดี และเครื่องแต่งกายในพิธีกรรมของวันนี้ก็เป็นสีแดง สีแห่งชัยชนะ พิธีกรรมวันนี้ชวนให้เราระลึกถึงการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าในฐานะกษัตริย์ ประชากรพากันโห่ร้องสรรเสริญต้อนรับพระองค์อย่างล้นหลาม แต่ภายหลังจากนี้ไม่กี่วันข้างหน้า พระเยซูเจ้าผู้ทรงชัยชนะคนเดียวกันนี้ กลับต้องเผชิญชะตากรรมอย่างที่เราได้รับฟังจากพระวาจาทั้งหมด พระองค์ถูกเรียกร้องให้ต้องตายทั้งที่ไม่มีความผิดใดๆ พระมหาทรมานของพระองค์จึงต้องทำให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์ว่าเป็นเพราะอะไร ภาพของพระเยซูเจ้าท่ามกลางบุคคลทั้งหลาย ทั้งศัตรูที่ทำให้พระองค์ต้องอับอาย ทุบตี และเฆี่ยนตีให้พระองค์ต้องเจ็บปวดทรมาน มีทหารทำมงกุฎเพื่อล้อเลียนสวมให้พระองค์ในฐานะกษัตริย์ของชาวยิว แต่พระเยซูเจ้าไม่โต้ตอบใดๆ ไม่กล่าวโทษหรือตำหนิเขาทั้งหลาย และยังทรงวิงวอนพระบิดาว่า โปรดยกโทษให้พวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตนกำลังทำอะไร ภาพที่เห็นนี้ในมุมมองของมนุษย์ที่ดูเหมือนพระเยซูเจ้าทรงเป็นเหยื่อนั้น ในความเป็นจริงแล้วพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือสถานการณ์ เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือตัวพระองค์เอง พระองค์ยอมให้สถานการณ์ดำเนินไปด้วยจิตใจของพระเจ้าที่สูงส่งยิ่งนัก พระองค์ทนยอมรับทุกสิ่งเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอด คริสตชนได้เห็นถึงความรักและการให้อภัยของพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์ทุกคน เราจึงต้องพิจารณาชีวิตของพระเยซูเจ้าอย่างถี่ถ้วน เพื่อเรียนรู้และเจาะลึกจิตใจความคิดกิจการของพระองค์ให้ลึกซึ้ง เพื่อที่จะสามารถเดินตามและเป็นสาวกที่ดีของพระองค์ได้ คริสตชนต้องน้อมรับคำเชื้อเชิญให้เดินตามแนวทางของพระองค์ แบ่งปันความทุกข์ของพระองค์ เลียนแบบพระองค์ในเรื่องการละทิ้งตัวเองและใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น เราต้องรักผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงรักเรา เพราะการดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระองค์นี้ ไม่ใช่การเรียกร้องให้เราใช้ชีวิตในความทุกข์ยาก แต่ตรงกันข้ามเป็นการเชื้อเชิญให้เราใช้ชีวิตที่มีอิสระภาพ พบสันติและมีความสุขอย่างลึกซึ้ง วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราเลือกทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเสมอ แม้ต้องพบกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด